สวย เดี๋ยวตกบันไดนะลูก วันนี้ม้วนนอกสถานที่หน่อยค่ะโอ้สวยวันนี้มาระเบียงหน้าบ้านพากันนั่งเล่น นะคะ โอ้สวยอ๋อ สวยเหลือเกินสวยทุกที่สวยทุกเวลา สวย สวยค่ะ ดูดี อยู่ตรงไหนหนูก็สวย สวยแม่งทุกที่ สวยวันละ8 ล้านรอบ สวย สวยค่ะ อย่ากลิ้งลงบันไดนะลูกหัวจะเถิกหมดแล้ว อย่าจองหนูแม่หนูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว สวัสดีน้องยายครับ สวยดอก สวย ดูดี อ๋อ แล้วยังไงถึงจะสวยเหมือนโอเลี้ยงวะในชีวิตนี้ สวย สวยไม่หวาดไม่ไหว มา สู้กล้องซะด้วย มาสู้ทำจมูกบานมาแล้ว มา ยังไงดี ยังไงดีมา โอ้โห ดูดี สวย ยังไงคะลูก โอ้ยวาดไม่ไหว FC ค่ะวันนี้หนูมานอกรอบอ่ะวันนี้หนูมาท่องเที่ยวอยู่ข้างนอกค่ะหนูไม่รู้โอ้ สวย ไม่ไหว อุ้ย สวยเหลือเกินค่ะ โอ้ตัวสั่นหมดแล้วลูน่าโอ้ สวย ไม่รู้ทำไมแต่ต้องสวย ขาวนวลเนีย อย่านะแม่อย่านะ มา กลัวจะม้วนลงบันไดไปจังเลยลูก สวยเขินเขินเขิน คิดถึง FC ค่ะ FC ค่ะคิดถึงเหลือเกินนะ FC หนูสวยอ่ะหนูยังสวยอยู่ไหมคะ FC ค่ะ มา ดูได้ ปลำปะเหลือไม่มีที่ติจริงๆสวยได้ทุกที่ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยสวย